สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ ยังอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ และในวันนี้ค่ะ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจะลงกันไปในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใดในการดูแลพี่น้องประชาชนเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจำนวน 4 นาย พร้อมอุปกรณ์ตัดผม ให้บริการตัดผมแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ออกเหนือ เพื่อเป็นการลดรายจ่าย และแบ่งเบาภาระของครอบครัวนักเรียน ณ โรงเรียนบ้านแม่ออกเหนือ ตำบลแม่ขะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมบริจาคโลหิต เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรัตน์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 โดยสามารถบริจาคโลหิตนะคะ ได้จำนวน 2,250 ซีซี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกนะคะ ในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างสมพระเกียรติ ซึ่งการปฏิบัติก็เป็นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ณ โรงพยาบาลสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ